สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องจะพามาทำฟักผัดไข่นะคะ เป็นเมนูที่หลายๆ คนอาจจะบ่เคยเฮ็ดหรือว่าบ่คิดว่าจะเฮ็ดนะคะพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดแล้วแล้วเรียบร้อย รับรองว่าแซ่บค่ะ บักฟักเฮานี่แหละค่ะ ที่เฮาเอามาแกงมาอ่อมมาหยังนี่นะคะพี่น้อง ปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นแฉลบๆ อย่างนี้นะคะ ส่วนไข่ค่ะพี่น้อง อย่าใส่สองฟองนะคะพี่น้อง ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เฮาเลยค่ะ ก็จะมีกระเทียมสับค่ะ แล้วก็แครอทฝอยค่ะ แครอทนี่ย่าจะหั่นเอาค่ะพี่น้องนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเหมือนเดิมค่ะ น้ำมันก็ค่อนข้างสิใส่หลายแน่นะคะพี่น้อง เพราะว่าใส่น้ำมันหน่อยมันก็บ่แซ่บค่ะ จากนั้นเอากระเทียมลงไปผัดค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมค่ะพี่น้อง พอกระเทียมเริ่มมีความหอมแล้วก็เหลืองนะคะพี่น้อง ปล่อยไข่ใส่ลงไปเลย สองฟองค่ะ เปิดไฟกลางยีไข่ให้แหลกค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แหลกประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ตักไข่พักไว้ค่ะ เพราะว่าเฮาสิผัดบักฟักนะคะ ถ้าเฮาเอาผัดพร้อมไข่เลยค่ะ ไข่เราก็จะแหลกหมดค่ะ จากนั้นใส่ฟักลงไป แบบนี้เลยค่ะ ผัดฟักไฟกลางๆ ค่อยๆ เติมน้ำไปเรื่อยๆ ค่ะ เพื่อให้ฟักเฮาสุก ถ้าพี่น้องบ่มีเวลาเฮ็ดคือเหย้านะคะ แนะนำว่าเอาบักฟักไปนึ่งก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ค่อยมาผัด มันค่อยสินุ่มนวล ค่อยสิน่ากินนะคะ แต่เหย้ามีเวลาเหลือมันก็จะผัดแบบนี้ไปเรื่อยๆ ค่ะ ค่ะ ผัดฟักให้พอสุกก่อนค่ะ ค่อยเติมน้ำค่ะพี่น้อง เมนูบักฟักนะคะพี่น้อง เหย้าเป็นคนที่ชอบชอบ บ่ว่าสิแกงจืด แกงอีสานบ้านเฮา แกงอ่อมค่ะ หรือว่าจะเอามาผัดแบบนี้ค่ะ เหย้าก็มักกินมากๆ เลยค่ะพี่น้อง แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เติมน้ำลงหน่อยนึงค่ะ เปิดไฟแรงผัดฟักให้สุกค่ะ ฟักเฮาสุกก็สังเกตง่ายๆค่ะ มันสิใส มันสิบ่ขาวแบบนี้นะคะ พี่น้องคะ เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้มันบ่ทันได้สุก มันก็จะเป็นสีขาวๆนะคะ พอมันสุกแล้วมันจะออกเป็นสีขาวใส ใสๆขุ่นๆนะคะ พี่น้อง แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าฟักเราจะสุกค่ะ พอฟักเริ่มสุกค่ะพี่น้อง เราก็เอาไข่ใส่ลงไป ไข่ที่เราเอาขึ้นพักไว้อะค่ะ ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ ประมาณนี้เลย เมนูนี้เราจะไม่ใส่น้ำมันหอยเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราคิดว่าน้ำมันหอยเฮ็ดให้ผักเฮาดำนะคะ ไม่สวย อันนี้ความคิดส่วนตัวเด้อค่ะ เพื่อนๆอาจจะชอบก็ใส่ได้ค่ะ หลังจากนั้นเติมน้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ต่อจากนั้นค่ะ เดี๋ยวจะใส่แครอทลงไปเลย เพราะว่าอยู่นี่กินแครอทแบบสุก เขาเจ้าสิบ่กินกรอบๆคือเฮานะคะพี่น้อง ต่อจากนั้นเปิดไฟแรง ตีไข่ให้แตกจากกัน แล้วก็ผัดค่ะ นี่ค่ะ อย่าคนแฮงนะคะพี่น้อง เดี๋ยวไข่เฮาสิแหลกนะคะ พยายามคนเบาๆ นี่ค่ะ เหตุผลที่เฮาต้องรวนไข่ก่อนแล้วค่อยมาผัดทีหลังนะคะ เพราะว่าฟักเนี่ยมันสุกยาก หนึ่งคือเราไม่ได้นึ่งเลยค่ะ เอามาผัดสดๆเลยค่ะ มันก็เลยจะสุกยากแน่นะคะ ค่ะ เอาละค่ะ ส่วนรสชาติชิมให้ถูกปากเจ้าของค่ะ จะมีหวานมีเค็มเนาะค่ะ ผู้ใดมักชูรสก็ใส่นัวๆลงไปได้ค่ะ แต่ของเยาส่ำนี้พอค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเยาเอาช้อนมาชิมก่อน เมนูนี้เยามักมากเลยนะคะ แต่ว่าแตงกวาผัดไข่เยาไม่ชอบเลยพี่น้อง แต่ว่าบักฟักผัดไข่เยามักค่ะ ใส่ซีอิ๊วอีกนิดนึงค่ะ เอาเลยค่ะพี่น้อง เคนคนให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ฟักผัดไข่ง่ายๆ แต่อร่อยค่ะ พี่น้องนะคะ เย้าอาจจะบ่ได้ไปใส่จานให้เบิ่งเนาะค่ะ ให้เบิ่งจั่งซี้เลยนะคะพี่น้อง เพราะว่าถึงเวลากินข้าวแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อค่ะ พี่น้อง ลองเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวเย้าให้เบิ่งไกลๆ นี่ค่ะ ฟักผัดไข่นะคะ ทำง่ายทานอร่อยค่ะ แซ่บกว่าแตงกวาอีกเด้นะคะ พี่น้องลองเบิ่งนะคะ แต่สำหรับเย้าเนี่ยเย้าว่าบักฟักแซ่บกว่า มันจะมีกลิ่นของฟักหอมๆ นะคะ พี่น้องลองเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเบิ่งค่ะ ไปค่ะ ได้เวลาอาหารเพิ่นแล้วค่ะพี่น้อง ได้เวลาอาหารเย็นแล้ว เดี๋ยวเย้าจะรีบไปยกไปให้เพิ่นกินเนาะค่ะ พี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวกินน้ำด้วยกัน แซ่บๆ ค่ะ